สวัสดีครับพบกับคุณครูภาณุพงศ์เหล็กเกตุนะครับในรายวิชาพละศึกษาวิชากระบี่กระบองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของการรำไม้ลำใน อี พี ที่สองนั่นเองนะครับ อี พี นี้นะครับคุณครูก็จะพูดถึงนะครับไม้ลำที่สี่ตั้งศอกไม้ลำที่ห้าช่วงหน้าช่วงหลังไม้ลำที่หกปกหน้าปกหลังและไม้ลำที่เจ็ดถึงไม้ลำที่สิบสองนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ไม้ลำที่สี่เลยนั่นก็คือตั้งศอกนะครับ ไม้ลำที่สี่ตั้งศอกเนี่ยลักษณะการเดินจะเดินแบบสลับฟันปลาโดยให้นักเรียนนะครับยืนอยู่ในท่าคุมรำนะครับจากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับก้าวเท้าซ้ายเฉียงไปทางขวาพร้อมกับควงกระบี่ไปด้านหน้าสองรอบยกขึ้นทัดหูแล้วก็ลากเท้าขวานะครับชิดกับเท้าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นมือซ้ายตั้งศอกบนเข่านะครับปลายมือแตะที่กระบี่นะครับ ขั้นตอนที่สองก็ให้นักเรียนนะครับหมุนตัวไปทางด้านซ้ายนะครับมือขวาจีบที่อกวางเท้าซ้ายลงพร้อมกับจ้วงกระบี่นะครับลงข้างลำตัวด้านซ้ายแล้วก้าวเท้าขวานะครับไปข้างหน้าพร้อมกับหงายมือขวาโดยที่กระบี่เนี่ยให้ชี้เฉียงขึ้นนะครับขั้นตอนที่สามนะครับ ให้นักเรียนนะครับลากเท้าซ้ายมาชิดกับเท้าขวาแล้วก็ย่อเข่าขวาขึ้นนะครับแล้วก็มือซ้ายเนี่ยลำไปด้านข้างนะครับขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายของไม้ลำนี้เนาะก็คือให้นักเรียนนะครับหมุนตัวไปทางขวาพร้อมกับวาดกระบี่ขนานพื้นมือซ้ายจีบ ที่อกนะครับควงกระบี่ไปด้านหน้านะครับสองรอบแล้วก็วางเท้าขวานะครับอยู่ในท่าคุมรำนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติไม้ลำที่สี่ตั้งศอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไม้ลำที่ห้ากันนะครับช่วงหน้าช่วงหลังนะครับโดยลักษณะการเดินเนี่ยจะเดินแบบเดินตรงนะครับโดยให้นักเรียนยืนอยู่ในท่าเริ่มต้นเลยนั่นก็คือในท่าคุมรำนะครับจากนั้นก็ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าพร้อมกับควงกระบี่สองรอบ ยก ขึ้นทัดหูนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองเนี่ยให้นักเรียนลากเท้าขวาชิดกับเท้าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นวางเท้าซ้ายลงพร้อมกับจ้วงกระบี่ลงข้างลำตัวด้านซ้ายแล้วก้าวเท้าขวานะครับไปข้างหน้าพร้อมกับหงายมือขวาโดยกระบี่เนี่ยชี้เฉียงขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สามให้นักเรียนลากเท้าซ้ายชิดกับเท้าขวายกเข่าขวาขึ้นมือซ้ายลำไปด้านข้างนะครับขั้นตอนที่สี่มือซ้ายจีบที่อกพร้อมกับวางเท้าขวาลงหมุนตัวกลับหลังทางด้านซ้ายกระบี่ทัดหูนะครับและขั้นตอนที่ห้านะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยยกเข่าซ้ายขึ้นและถอยเท้าซ้ายเนี่ยไปด้านหลังพร้อมกับจ้วงกระบี่ไปข้างลำตัวด้านซ้ายนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับให้นักเรียนยกเข่าขวานะครับ ขึ้นพร้อมกับหงายมือขวาโดยที่ปลายกระบี่เนี่ยชี้เฉียงขึ้นมือซ้ายก็รำไปด้านข้างแล้วก็นำมือจีบที่อกนะครับ วางเท้าขวาลงนะครับกับหลังหันทางด้านซ้ายกระบี่ก็ทัดหูนะครับและขั้นตอนสุดท้ายก็ให้นักเรียนนะครับทำตามขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามแล้วก็วาดกระบี่ขนานพื้นแล้วก็ควงกระบี่สองรอบมือซ้ายจีบที่อกวางเท้าขวาอยู่ในท่าคุมรำนะครับก็จะจบในเรื่องของการปฏิบัติไม้ลำที่ห้าจ้วงหน้าจ้วงหลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไม้ลำที่หกกันนะครับไม้ลำที่หกมีชื่อว่าปกหน้าปกหลังนะครับลักษณะการเดินก็เดินแบบเดินตรงโดยให้นักเรียนยืนอยู่ในท่าคุมรำจากนั้นก็ก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านหน้าพร้อมกับควงกระบี่สองรอบจากนั้นนำมือขวานะครับจับกระบี่เนี่ยชี้เฉียงลงด้านหน้ามือซ้ายปกกระบี่ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นนะครับขั้นตอนที่สองให้นักเรียนวางเท้าซ้ายลงนะครับมือซ้ายจีบที่อกหมุนตัวกลับหลังทางด้านขวานะครับพร้อมกับยกกระบี่ข้ามศีรษะแล้วก็ควงกระบี่สองรอบจากนั้นก็นำมือขวานะครับจับกระบี่เนี่ยชี้เฉียงลงด้านหน้ามือซ้ายปกกระบี่และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยยกเข่าขวาขึ้นมือซ้ายจีบที่อกหมุนตัวนะครับกลับหลังทางด้านขวาพร้อมกับยกกระบี่ข้ามศีรษะแล้วก็ควงกระบี่สองรอบวางเท้าขวาลงอยู่ในท่าคุมรำนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติไม้ลำที่หกปกหน้าปกหลังนั่นเองนะครับ ส่วนไม้ลำที่เจ็ดถึงไม้ลำที่สิบสองนะครับคุณครูก็จะมาบอกชื่อแล้วก็ลักษณะการเดินเนาะว่าไม้ลำที่เจ็ดถึงไม้ลำที่สิบสองเนี่ย มีชื่อว่าอะไรและรูปแบบการเดินเดินแบบไหนนะครับส่วนวิธีการปฏิบัตินะครับนักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน YouTube นะครับโดย search เข้าไปว่าการรำไม้รำกระบี่ทั้งหมดสิบสองไม้รำเนี่ยก็จะมีวิธีการปฏิบัตินะครับให้นักเรียนดูได้นะครับโดยที่นักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาด้วยตนเองได้นะครับสำหรับไม้รำที่เจ็ดมีชื่อว่าท่ายักษ์ลักษณะการเดินเดินแบบเดินตรงไม้รำที่แปดนะครับชื่อว่าสอยดาวลักษณะการเดินเดินแบบเดินตรงไม้ลำที่เก้านะครับมีชื่อว่าควงแตะลักษณะการเดินเดินแบบเดินตรงไม้ลำที่สิบมีชื่อว่าหนุมานแหวกฟองน้ำลักษณะการเดินก็เดินแบบเดินตรงไม้ลำที่สิบเอ็ดชื่อว่ารถล่อนะครับลักษณะการเดินก็เดินแบบเดินตรงไม้ลำที่สิบสองมีชื่อว่าเชิญเทียนลักษณะการเดินก็จะเดินแบบสลับฟันปลานะครับอันนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับในเรื่องของการรำไม้รำนะครับซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อนะครับข้อแรกนะครับ นั่นก็คือให้นักเรียนบอกชื่อการรำไม้รำทั้งสิบสองไม้รำนะครับส่วนข้อที่สองไม้รำใดบ้างนะครับที่เดินแบบรูปแบบเดินแบบสลับฟันปลานะครับให้ก็ให้นักเรียนตอบมานะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ